ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการนิทานคติธรรมครับ กระผมผู้ดำเนินรายการจะนำพาทุกท่านไปสู่เรื่องราวที่จะช่วยให้หัวใจของเราเบิกบาน และได้พบกับความสงบในทุกขณะของชีวิตครับ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับว่า เวลาในชีวิตของเรานั้นมันช่างผ่านไปรวดเร็วยิ่งนัก หลายคนเปรียบชีวิตเหมือนดั่งสายน้ำที่ไหลไปไม่มีวันหวนกลับ บางก็ว่าเหมือนการเดินทางที่แสนสั้น เรามักปล่อยให้วันเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต หลุดลอยไปกับการหวนนึกถึงเรื่องราวในวันวาน และเฝ้าเป็นกังวลกับเรื่องราวที่ยังมาไม่ถึง จนลืมไปว่าชีวิตของเราจริงๆแล้ว อาจมีอยู่เพียงแค่สามวันเท่านั้น คือ หนึ่ง เมื่อวานที่ผ่านพ้นไปแล้ว สอง วันพรุ่งนี้ที่ยังเดินทางมาไม่ถึง และ สาม วันนี้ ซึ่งเป็นวันเดียวที่เรามีอยู่จริงๆครับ วันนี้ผมจึงอยากจะขอเล่าเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ผู้ซึ่งใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตไล่ตามความสำเร็จ จนเกือบลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ตรงไหน เรื่องราวของเขาอาจจะทำให้เราได้ฉุกคิด และหันกลับมามองวันนี้ของเราให้มีค่ามากยิ่งขึ้นครับ บทที่หนึ่ง ความสำเร็จที่ว่างเปล่า เสียงเข็มนาฬิกาบนฝาผนังที่เดินไปอย่างเชื่องช้า วันชัย ชายวัยล่วงเลย หกสิบห้า ปี นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวใหญ่หลังโต๊ะทำงานไม้สักราคาแพง มือของเขากำลังลูบไล้บนกรอบรูปใบเก่าอย่างแผ่วเบา ในรูปนั้นคือตัวเขาในวัยหนุ่มยืนยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เคียงข้างภรรยาและลูกชายตัวน้อย อยู่หน้าอาคารสำนักงานหลังแรกที่เขาสร้างขึ้นมากับมือ แววตาของวันชัยขอประกายแห่งความสำเร็จเมื่อมองภาพนั้น แต่ลึกลงไปในใจ กลับมีความรู้สึกว่างเปล่าบางอย่างเกาะกลุ่มอยู่ เขาใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นที่ยอมรับ สร้างฐานะที่มั่นคงให้กับครอบครัว ทำงานหนักจนแทบไม่มีวันหยุดพักผ่อน เพื่อให้ทุกคนได้อยู่อย่างสุขสบาย แต่วันนี้ที่เขาควรจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เขากลับรู้สึกว่า หัวใจของเขามันเคยได้หยุดเลยครับ ความทรงจำในอดีตมักจะวนเวียนกลับมาหาเขาเสมอ ภาพของการต่อสู้ดิ้นรนในวันเก่าๆ คำพูดที่เคยพลั้งปากทำร้ายจิตใจใครไปโดยไม่ตั้งใจ โอกาสบางอย่างที่เคยปล่อยให้หลุดลอยไป เรื่องราวเหล่านี้ยังคงตามมาหลอกหลอนเขาในยามค่ำคืน ทำให้เขาไม่สามารถนอนหลับได้อย่างสนิทใจครับ วันชัยสร้างทุกสิ่งทุกอย่างจากความทะยานอยาก จากความเชื่อที่ว่าความสุขคือการมีมากกว่า นี่คือตัณหาครับ เป็นความอยากที่ไม่สิ้นสุด เป็นการวิ่งไล่ตามเส้นชัยที่เลื่อนหนีไปเรื่อยๆ ทันทีที่เราคว้าสิ่งหนึ่งได้ เราก็อยากได้อีกสิ่งหนึ่ง จนชีวิตของเราถูกใช้ไปกับการวิ่งไล่ตามพรุ่งนี้โดยสมบูรณ์ และวันนี้ที่เขานั่งอยู่ตรงนี้ ก็กลับกลายเป็นวันที่เต็มไปด้วยเงาของเมื่อวานที่ตามมาหลอกหลอนเขาไม่รู้จบครับ
บทที่สอง เผชิญหน้ากับความสุขที่เรียบง่าย วันชัยเดินเข้ามาในสำนักงานที่เขาไม่ได้เข้ามาบริหารแล้ว แต่ยังคงแวะเวียนมาด้วยความเคยชิน เขามองเห็นปิติพนักงานหนุ่มคนหนึ่งกำลังยืนรดน้ำต้นไม้เล็กๆในกระถางข้างหน้าต่าง แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมาอาบร่างของชายหนุ่ม ทำให้บรรยากาศรอบตัวดูสดใสและมีชีวิตชีวา ปิติยิ้มให้วันชัยอย่างนอบน้อม ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า สวัสดีครับคุณท่าน วันนี้อากาศดีจังเลยนะครับ วันชัยมองออกไปนอกหน้าต่าง พยักหน้ารับเบาๆ แต่ในใจกลับไม่ได้รู้สึกยินดีกับอากาศยามเช้า อย่างที่ปิติรู้สึกเลย เขากลับกำลังคิดถึงโครงการก่อสร้างที่เขาเคยดูแลเมื่อสิบปีก่อน ว่าถ้าวันนั้นเขาตัดสินใจอีกแบบหนึ่ง วันนี้บริษัทอาจจะเติบโตไปได้ไกลกว่านี้ เธอมีความสุขกับงานที่นี่ดีหรือ วันชัยถามขึ้นลอยๆ ปิติยิ้มกว้างกว่าเดิม มีความสุขมากครับคุณท่าน ผมมีความสุขที่ได้ตื่นเช้ามาทำงานที่ผมรัก ได้ดูแลต้นไม้ต้นเล็กๆนี่ ได้ชิมกาแฟหอมๆดื่มตอนเช้า แค่นี้ผมก็รู้สึกว่า วันนี้เป็นวันที่ดีแล้วครับ คำตอบที่เรียบง่ายของปิติทำให้วันชัยชะงักไปชั่วครู่ เขามองชายหนุ่มตรงหน้าสลับกับมองออกไปนอกหน้าต่าง ในใจของเขาเกิดความสงสัยขึ้นมาอย่างจับใจ หรือว่าสิ่งที่เขาวิ่งไล่ตามมาตลอดชีวิตนั้น มันอาจจะไม่ใช่คำตอบของความสุขที่แท้จริง ความลังเลสงสัยในหนทางที่ตนเองเคยเชื่อมั่น ความไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ทำมานั้นถูกต้องดีแล้วหรือไม่ นี่คือธรรมะข้อที่สองครับ คือวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในใจ ซึ่งเป็นเหมือนหมอกควันที่บดบัง ไม่ให้เรามองเห็นความจริงที่อยู่ตรงหน้า วันชัยกำลังเผชิญกับหมอกควันนี้อย่างเต็มตัว ความสำเร็จที่เคยภาคภูมิใจกลับกลายเป็นคำถามตัวใหญ่ในใจของเขาว่า แล้วทั้งหมดนี้เพื่ออะไรกันแน่
วันชัยเดินกลับมาที่โต๊ะทำงาน ภาพกรอบรูปครอบครัวยังคงอยู่ที่เดิม แต่คราวนี้เขาไม่ได้มองด้วยความภาคภูมิใจอีกแล้ว เขาเริ่มมองเห็นรอยร้าวที่มองข้ามไปตลอดชีวิต วันชัยหยิบกรอบรูปนั้นขึ้นมาอีกครั้ง มือที่เคยแข็งแกร่งจากการเซ็นสัญญาหลายพันล้าน กลับสั่นเทาเมื่อสัมผัสกับภาพถ่ายเก่าๆนั้น เขาจำได้ว่าในวันเกิดปีที่สิบของลูกชาย เขาต้องยกเลิกการไปเที่ยวสวนสนุก เพราะมีลูกค้าสำคัญ คำพูดที่ลูกชายถามด้วยแววตาเศร้าๆว่า พ่อเลือกงานมากกว่าผมเหรอครับ ยังคงก้องอยู่ในหู วันชัยสูดหายใจลึก เสียงสะท้อนในใจดังขึ้นว่า เราสร้างอาณาจักรแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อใคร เพื่อให้ครอบครัวอยู่สบาย แต่เรากลับไม่มีเวลาแม้แต่นั่งกินข้าวเย็นพร้อมหน้ากันเลย ความรู้สึกนี้คือ อุทธัจจะกุจจะ หรือความฟุ้งซ่านรำคาญใจครับ มันคือความคิดที่วนเวียนถึงความผิดพลาดในเมื่อวานที่ไม่ได้รับการแก้ไข ความคิดฟุ้งซ่านนี้ได้เข้าครอบงำเขาทำให้วันนี้ของเขาเต็มไปด้วยความไม่สงบ เขาดึงลิ้นชักโต๊ะทำงานอย่างแรง ในนั้นมีสมุดบันทึกเล่มหนาของภรรยาที่จากไปเมื่อห้าปีที่แล้ว เมื่อเปิดออก เขาพบข้อความที่เขียนไว้ด้วยลายมือที่คุ้นเคยในหน้าสุดท้าย วันชัยที่รัก ฉันรู้ว่าคุณรักพวกเรามาก คุณทำงานหนักจนร่างกายทรุดโทรม ฉันไม่ได้อยากได้บ้านหลังใหญ่ รถคันใหม่ ฉันอยากได้แค่เวลาที่คุณนั่งฟังฉันเล่าเรื่องดอกไม้ในสวน เวลาที่คุณยิ้มให้ฉัน โดยไม่ต้องคิดถึงเรื่องตัวเลขในบัญชี ฉันหวังว่าเมื่อคุณเกษียณแล้ว คุณจะได้เรียนรู้วิธีอยู่กับวันนี้ให้มีความสุข น้ำตาของวันชัยร่วงลงบนข้อความนั้น พรุ่งนี้ที่เขาตั้งใจว่าจะใช้เวลาชดเชยให้กับภรรยาและครอบครัว มันไม่มีโอกาสนั้นแล้ว เขาได้จ่ายราคาของความสำเร็จด้วยเวลาและความสัมพันธ์ที่ไม่อาจย้อนกลับคืนมาได้
บทที่ สี่ แสงสว่างจากโรงพยาบาล วันชัยตัดสินใจเดินทางไปเยี่ยมลูกชายที่ทำงานเป็นแพทย์ในต่างจังหวัด ลูกชายที่เขาเคยคิดว่าเลือกทางเดินที่ไม่สำเร็จเท่ากับธุรกิจของครอบครัว ที่โรงพยาบาล ลูกชายของเขาชื่อพฤกษ์ไม่ได้นั่งอยู่ในห้องทำงานหรูหรา แต่กำลังนั่งอยู่ข้างเตียงคนไข้สูงอายุคนหนึ่ง พฤกษ์ไม่ได้ใส่เสื้อสูทราคาแพง แต่แววตาของเขามีประกายแห่งความสุขและความอิ่มเอมใจที่วันชัยไม่เคยเห็นในสายตาของนักธุรกิจคนใดเลย พฤกษ์หันมาอธิบายกับวันชัย คนไข้ที่นี่ไม่ได้ต้องการแค่ยาครับพ่อ พวกเขาต้องการวันนี้ที่มีคุณภาพ ต้องการความรู้สึกว่าชีวิตยังมีความหมาย ผมช่วยพวกเขาให้เลิกกังวลถึงความตายในวันพรุ่งนี้ และเลิกเสียดายเรื่องราวในเมื่อวาน ให้หันมามีความสุขกับปัจจุบันให้ได้ครับ พฤกษ์บอกว่าเขาไม่ได้รักษาแค่ร่างกาย แต่ยังรักษาจิตใจด้วย การสอนให้ผู้ป่วยได้เจริญสติกับเรื่องง่ายๆ เช่น การดื่มน้ำหนึ่งแก้วอย่างรู้ตัว การมองเห็นต้นไม้ต้นเล็กๆ ที่อยู่บนขอบหน้าต่าง นี่คือการมอบเมตตาและการสร้างคุณค่าให้กับชีวิตผู้อื่น วันชัยรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่ากลางใจ นี่คือความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่การสร้างตึกสูงระฟ้า แต่เป็นการสร้างชีวิตที่มีคุณค่าให้กับผู้อื่น และเป็นการค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้น อยู่ที่การให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน นี่คือบทเรียนที่เขาได้รับจากกัลยาณมิตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา นั่นคือลูกชายของเขาเองครับ
บทที่ ห้า กลิ่นดอกแก้วและการให้อภัย วันชัยกลับมาบ้างพร้อมความคิดใหม่ เขากลับไปที่สวนหลังบ้านที่ครั้งหนึ่งภรรยาเคยรักมาก เขานั่งลงบนม้านั่งไม้ตัวเก่า เขามองเห็นต้นดอกแก้วที่ภรรยาเคยปลูกไว้ มันเหี่ยวเฉาไปมากแล้วตามกาลเวลา ต้นไม้ต้นนี้เป็นเหมือนตัวแทนของชีวิตสมรสที่เขาละเลยมันไป เขาใช้เวลาทั้งหมดไปกับการดูแลอาณาจักรของบริษัทจนละเลยอาณาจักรเล็กๆที่เรียกว่าครอบครัว เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรง เมื่อวานที่เต็มไปด้วยความพลั้งพลาดได้หวนกลับมาทำร้ายเขาอีกครั้ง แต่ในขณะที่เขาปล่อยให้ความรู้สึกผิดท่วมท้น จู่ๆเขาก็นึกถึงคำพูดของภรรยาในบันทึกที่ว่า ฉันไม่ได้อยากได้บ้านหลังใหญ่ ฉันอยากได้แค่เวลา วันชัยตระหนักได้ว่า ภรรยาของเขาไม่ได้ต้องการให้เขาทนทุกข์กับความผิดพลาดในอดีต แต่เธอต้องการให้เขามีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่ ในที่สุด วันชัยก็ทำสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อน เขาให้อภัยตัวเองครับ เขาให้อภัยวันชัยคนเมื่อวานที่เต็มไปด้วยความบกพร่อง และตัดสินใจที่จะก้าวข้ามผ่าน อุจจกุจจะ หรือความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ด้วยการเริ่มต้นทำสิ่งที่ภรรยาเคยรัก นั่นคือการดูแลต้นไม้ในสวนแห่งนี้ เขาไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขเมื่อวานได้ แต่เขาสามารถทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด เพื่อเป็นการรำลึกถึงความรักของเธอได้ครับ
บทที่ หก ลมหายใจแห่งวันนี้ วันชัยลุกขึ้นยืน และเดินไปหยิบบัวรดน้ำเก่าๆที่วางทิ้งไว้ เขาเริ่มทำความสะอาดวัชพืช รดน้ำต้นไม้ และตัดแต่งกิ่งดอกแก้วอย่างใจเย็น ขณะที่เขากำลังรดน้ำ เขาฝึกฝนการอยู่กับลมหายใจตามที่พรืกแนะนำ หายใจเข้า เขารับรู้ถึงความเย็นสดชื่นของน้ำที่สัมผัสผิวดิน หายใจออก เขารู้สึกถึงกลิ่นหอมอ่อนๆของดินและดอกแก้วที่ลอยขึ้นมา เขาสูดลมหายใจเข้าช้าๆ ปล่อยวางความฟุ้งซ่านในเมื่อวาน เขาสูดลมหายใจออกช้าๆ ปล่อยวางความคาดหวังว่าธุรกิจจะต้องยิ่งใหญ่ขึ้นในวันพรุ่งนี้ ทันใดนั้นเอง เสียงนกร้องยามเช้าที่เขาเคยได้ยินเพียงเสียงรบกวน กลับกลายเป็นทำนองที่ไพเราะ กลิ่นหอมของดอกแก้วที่เขาเคยละเลย กลับลอยมาเตะจมูกอย่างชัดเจน วันชัยตระหนักได้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การไล่ตามสิ่งที่ขาดแคลน แต่มันอยู่ที่การใส่ใจกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มีอยู่แล้วในวันนี้ ชีวิตที่เขาคิดว่ามีแค่สามวัน แท้จริงแล้วมันคือการตื่นขึ้นมาพบกับวันนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า การใช้ชีวิตอย่างมีสติทำให้วันนี้ที่แสนสั้นกลายเป็นนิรันดร์ เขานั่งลงบนม้านั่งไม้ มองดูสวนที่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง รอยยิ้มที่สงบและอิ่มเอมใจปรากฏขึ้นบนใบหน้า ซึ่งเป็นรอยยิ้มที่แท้จริงที่เขาไม่เคยมีเลยตลอดชีวิตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ เขาได้พบกับความอุ่นใจที่แท้จริงแล้วครับ บทสรุปคำถามทิ้งท้าย เขาโทรศัพท์หาลูกชาย และพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความสงบว่า พฤกษ์พ่อเข้าใจแล้วว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร พ่อจะเริ่มใช้ชีวิตใหม่ พ่อจะเริ่มรดน้ำต้นไม้ในสวนของเราเสียที คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของคุณวันชัยสอนให้เราเห็นว่า ความสุขไม่ใช่เป้าหมายที่อยู่ข้างหน้า แต่เป็นหนทางที่เรากำลังเดินอยู่ ตอนนี้คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในเมื่อวานที่เต็มไปด้วยความเสียดาย หรือพรุ่งนี้ที่เต็มไปด้วยความกังวลอยู่หรือเปล่าครับ ลองหยุดแล้วสูดลมหายใจลึกๆสิครับ คุณจะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่กับคุณในวันนี้ ในทุกขณะที่คุณได้ยินเสียงนี้ครับ หวังว่ารายการนิทานคติธรรมในวันนี้ จะนำความสงบมาสู่ใจของคุณได้มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ